เองใช่ไหม ที่ทำให้ฮารินมันพร่ำเพ้อถึงคุณจนมันป่วยหนักและก็ใกล้จะตาย
หยุดนะ นี่คุณมีสิทธิ์อะไร มาถึงก็ก่นด่าฉันอยู่ได้อย่างนี้
ด่าได้สินี่หยุดก่อนผมอยากด่าคุณ
นี่แหละค่ะ ต่อว่าต่อขานแบบไม่ยั้งแบบไม่หายใจกันเลยนะคะ
ผมน่ะเป็นพี่ฮารินมันเป็นน้อง ดูถูกฮารินมันได้
ถึงจะเรียกว่าเป็นพระเอกเจ้าอารมณ์ตัวจริงค่ะ
และเป็นยังไง ลูกผู้ดีอย่างคุณ
เพราะคุณมิตรชัยบัญชารับบทเป็นคุณฮาริสนั่นเองนะคะ
ดูถูกคนจน และพี่ชายของมันนี่จะด่าไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
เพลงขึ้นมาเลยกักขังฉันเถิดกักขังไปนะคะ
คุณกลับไปได้
มันจะด่าไม่ได้
นี่คนแรกของวงการจอเงินเลยล่ะค่ะ
ก็ได้เมื่อคุณทำสิ่งที่เลว
เล่นคู่ประกบกับคุณมีพิสมัยวิไลศักดิ์นะคะ
เคยทำเลวแบบนี้กับใครมาบ้างผมก็ไม่รู้
ที่เห็นเป็นหนังหาชมยากมาก
รู้ก็มีฮารินน้องชายของผมไอ้ใบ
ปีสองพันห้าร้อยหก ค่ะ เป็นหนังเก่าสิบหก
แล้วก็คุณธวัชชัย
มม นะคะ เรื่องจำเลยรักนี่เองค่ะ
ใช่ รู้จักกันดี
ทั้งหมดนี้มาจากกลุ่มวัยหวานวันวานนะคะ
ท่านอำเภอที่อยู่ในเมืองโน่น
ที่เขาไปช่วยกันตามหามา
แนะนำให้รู้จักกัน
เดี๋ยวเล่าสักนิดนึงค่ะว่าตอนแรกนะคะ
คุณนึกว่าคนอย่างผมไม่รู้หรือยังไงกัน
กากฟิล์มที่ว่านี้
และผมก็อยากรู้ด้วย
ถูกวางขายอยู่ที่คลองถมเมื่อยี่สิบปีก่อนค่ะคุณผู้ชมคะ
คุณน่ะพอใจไม่เคยอิ่ม พอได้เข้าใกล้คนไหน
หลังจากนั้นก็มีการซื้อผลัดเปลี่ยนมือกันไปเรื่อยๆนะคะ
ก็พอใจผู้ชายคนนั้น ไม่เคยรู้จักอิ่มเลยใช่ไหม
จนมาอยู่ในมือนักพากย์ท่านหนึ่งที่ท่าช้างจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
นี่ คุณจงจำเอาไว้นะ
ทางทีมรู้ปุ๊บ
อย่าต้องน้ำตานองเพราะผู้ชาย
รีบไปขอซื้อมานะคะ เพื่อมาจัดฉายให้คนรักหนังไทยมีโอกาสได้ดูกันอีกทีหนึ่ง
พอได้แล้วนะ พอ พอได้แล้วนี่คุณมาด่าฉันทำไม ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดฉันไม่รู้อะไร
กว่าจะสมบูรณ์ได้ขนาดนี้ค่ะ ก็มีการเรียรายเงินจากกลุ่มชุมทางหนังไทยในอดีตนะคะแล้วก็คนรักมิตรด้วย
ฉันขยับไปไหน ฉันก็ไปไม่ได้
ได้เงินมา สองหมื่น กว่าบาทค่ะ ทางทีมงานเขาไปจ้างนักพากย์มืออาชีพนะคะ เพราะตอนแรกเนี่ยมาเป็นฟิล์ม outtake ก็คือฟิล์มที่ถ่ายทำไว้
คุณนี่เองใช่ไหม ที่ทำให้ฮารินมันพร่ำเพ้อถึงคุณ
แต่ไม่ได้ใช้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่มีเสียงอะไร
จนมันป่วยหนัก และก็ใกล้จะตาย
หยุดนะ
เลยนะคะแถมฉากก็ไม่ประติดประต่อด้วย
คุณมีสิทธิ์อะไร มาถึงก็ก่นด่าฉันอยู่ได้อย่างนี้
เขาก็เอามาทำใหม่ทั้งหมดค่ะ
ด่าได้สินี่หยุดก่อนผมอยากด่าคุณ
หากคุณผู้ชมอยากดูเต็มๆนะคะ ที่หอภาพยนตร์องค์การมหาชนเขาจัดฉาย
ผมน่ะเป็นพี่ฮารินมันเป็นน้อง แต่คุณดูถูกฮารินมันได้
พรุ่งนี้แล้วค่ะเวลาบ่ายโมงสี่สิบห้านะคะ
และเป็นยังไง ที่ลูกผู้ดีอย่างคุณ ดูถูกคนจน
ส่วนช่วงเช้านะคะก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าใครไปตั้งแต่เช้า
และพี่ชายของมันนี่จะด่าไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
เก้าโมงครึ่งเนี่ยจะได้ดูกันก็คือเรื่องนี้ค่ะ
มันจะด่าไม่ได้
อ้อ อ่าคุณเยครับ เออ นี่ครับ แหวนทับทิม
อืมก็สวยดีนี่คะ
ของเก่าของคุณแม่
ชวนคิดถึงฝีมือการแสดงของคุณมิตรกับเรื่อง
ผมนำมามอบให้คุณ
พ่อเปลืองกล้าตีฉัน
นกน้อยนะคะ เป็นหนังเงินล้านเรื่องแรกของคุณอาดอกดินกัญญามานค่ะ
อย่าอย่าทำ
ล้านแล้วจ้านะคะ เป็นหนังที่สูญพันธุ์ไปแล้วก็ว่าได้ เพราะว่าไม่มีกากฟิล์มอะไรเหลืออยู่เลย แต่โชคดีค่ะ เจอฟิล์ม outtake เหมือนกันนะคะ เหลืออยู่ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง นำมาตัดต่อลำดับเรื่องกันใหม่ตามโครงเดิมค่ะ ออกมาให้ได้ชมถึง สามสิบหก นาทีเลยทีเดียว ซึ่งพรุ่งนี้ในงานก็ยังมีอดีตนางเอกที่เคยประกบคู่กับคุณมิตร ก็คือคุณบุษกรสาครรัตน์นะคะ จะมาคุยความหลังเกี่ยวกับพระเอกดัง ใครปลื้ม ใครชอบตามไปได้ค่ะ ซึ่งวันนี้ยังมีกิจกรรมรำลึกถึงมิตรมากมายนะคะ อย่างที่วัดแคตอนนี้คุณน้ำอ้อยไปแล้วนะคะ มีการเปิดตัวหุ่นสูงเท่าตัวจริงของคุณมิตรด้วย มีทำบุญแล้วก็มีเสวนาค่ะ
แม่ต้องพูดความจริง
แล้วก็ที่น่าสนใจไปอีกนะคะก็คือวันนี้ล่าสุดค่ะกลุ่มวัยหวานวันวานเตรียมมอบฟิล์มเก่าให้หอภาพยนตร์องค์การมหาชนอีกสองเรื่องที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะมีคุณค่ามากอายุถึงหกสิบหกปีก็คือเรื่องทหารเอกพระบัณฑูรค่ะปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก จากกรุฟิล์มปัญญาพรภาพยนตร์อุบลเรื่องนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมไปเจออยู่นู่นนะคะวารินชำราบอุบลราชอุบลธานีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งด้วยค่ะ เรื่องนี้นั่นเองนะคะ โอ้โหภาพคมชัดมากเลยนะถ้าเทียบกับอายุฟิล์มนะคะหกสิบปีแล้วอะค่ะแก่กว่าใครหลายๆคนเลยนะคะนี่เรื่องทหารเสือพระเจ้าตากค่ะปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะคะสมบูรณ์มากทั้งสีทั้งภาพค่ะเรื่องนี้นำแสดงโดยคุณรัตนาพรอินทรกำแหงนะคะคุณสถาพรมุกดาประกรณ์แล้วก็คุณสุรชัยลูกสุรินทร์แล้วก็มีคุณอาล้อต๊อกด้วยค่ะ สร้างโดยวิจิตรเกษมภาพยนตร์นะคะโดยคุณบรรทูลองค์วิสิทธิ์เป็นผู้อำนวยการสร้างซึ่งฉายครั้งแรกเดือนนี้แหละค่ะแต่เป็นเดือนนี้เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ที่โรงหนังควีนค่ะ